ใช้เงินตามรายได้ไม่ใช่เงินเก็บผมย้ำอีกทีใช้เงินตามรายได้ไม่ใช่เงินเก็บนี่คือประเด็นนี่คือข้อผิดพลาดที่แม่งเป็นกันเยอะมากคือสาเหตุที่เราแบบเงินหมดหรือไม่มีเงินเก็บอ่ะเพราะหลายทีอ่ะคุณเผลอใช้เงินตามเงินเก็บเพราะไงหมายความว่าคุณทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บสมมติคนเงินเดือน20,000แล้วคุณก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินมาทุกเดือนสักพักหนึ่งคุณเริ่มเงินเก็บมากขึ้นกลายเป็นมีเงินเก็บ 2-3 แสนพอเงินเก็บเยอะปุ๊บคุณเผลอเข้าใจตัวเองว่าฉันรวยฉันเงินเก็บเยอะฉันรวยแล้วคุณก็จะกล้าใช้เงินเยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัวอยู่ๆบางเดือนคุณก็จะเผลอแบบว่าโอ๊ยฉันรวยฉันมีเงินเก็บเยอะฉันเข้าร้านแบบนี้หน่อยละกันฉันเที่ยวที่แบบนี้หน่อยละกันฉันซื้อของแบบนี้หน่อยละกันเผลอแป๊บเดียวบางเดือนคุณจะใช้เงินเกินเงินเดือนตัวเองโดยไม่รู้ตัวและพอมันสะสมซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมาเงินเก็บคุณจะค่อยๆลดลงนี่คือปัญหาที่ใครหลายคนทำไมเขาถูกหวยและไม่มีเงินเก็บทำไมถูกหวยแล้วกลับไปจนเหมือนเดิมเพราะเขาดันใช้เงินตามเงินเก็บไม่ได้ใช้เงินตามรายได้ผมพูดจริงนะผมไม่เคยแคร์เลยว่าผมมีเงินเก็บเท่าไหร่มีเงินเก็บหลังบ้านกี่แสนกี่ล้านผมไม่สนใจผมสนใจแค่ว่าแต่ละเดือนผมมีเงินเข้าเท่าไหร่และผมจะใช้ให้มันไม่หมดจบอย่าให้ตัวเลขในบัญชีคุณอ่ะมันหลอกคุณว่าคุณรวยแค่ไหนแล้วเพราะมันจะทำให้คุณกล้าใช้เงินและนั่นมันอันตรายมากๆสนใจแค่ว่ารายได้คุณเข้ามาเท่าไหร่และใช้อย่าให้มันหมดใช้ตามรายได้ไม่ใช่เงินเก็บ